นักศึกษาจากหลายสถาบันนะคะก็ได้ออกมาเรียกร้องให้เยาวชนคนรุ่นใหม่และประชาชนคนทั่วไปนั้นมีจิตสำนึกรักชาติมากกว่าเห็นเงินเป็นใหญ่เพื่อแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันค่ะนอกจากนี้ยังขอให้รัฐบาลออกนโยบายแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันในระยะยาวก่อนที่ประเทศประเทศชาติจะเสียหายหนักค่ะ โครงการสหรัฐอเมริกาศึกษาภายใต้สถาบันศึกษาความมั่นคงนานาชาติคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับฝ่ายกิจการอาชญากรรมข้ามชาติจัดสัมมนา Corruption and the Law ซึ่งมีนายจัดแฟรงค์มันเทลอฟผู้พิพากษาศาลรัฐบาลกลางเขตเท็กซัสตะวันออกมาพูดคุยแลกเปลี่ยน มีทั้งประสบการณ์ในการจัดการปัญหาคอร์รัปชันในสหรัฐอเมริกาและได้กล่าวถึงการส่งเสริมพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและสหรัฐอเมริกาโดยมีนักวิชาการและนักศึกษาจากหลายสถาบันเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก โดยนักศึกษาที่เข้าร่วมรับฟังการสัมมนาส่วนใหญ่ต่างมีความคิดเห็นในแนวทางเดียวกันว่าปัญหาคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบใกล้ตัวและส่งผลเสียต่อประเทศชาติซึ่งเป็นหน้าที่ของคนรุ่นใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดว่าเงินไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่างและต้องรักชาติให้มากขึ้นพร้อมกันนี้นักศึกษายังมองว่าแม้รัฐบาลชุดใหม่สามารถเข้ามาบริหารประเทศได้ต่อเนื่อง สี่ ปี แต่คงไม่สามารถแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้อย่างไรก็ตามอยากฝากให้รัฐบาลวางนโยบายต่อต้านการคอร์รัปชันในระยะยาวและปลูกฝังความคิดให้กับเยาวชนและประชาชนไม่ให้มองเห็นเงินเป็นใหญ่มากกว่าประเทศชาติมิเช่นนั้นแล้วอาจจะประสบปัญหาเหมือนหลายประเทศที่มีปัญหาการคอร์รัปชันมากจนถึงขั้นเศรษฐกิจเสียหายนอกจากนี้บรรดานักศึกษายังต้องการให้มีการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันทั้งในแวดวงการเมืองรวมไปถึงหน่วยงานราชการต่างๆและข้าราชการตำรวจด้วย
มันมันควรที่จะเป็นหน้าที่ของ คนรุ่นใหม่แล้วหรือว่ารุ่นต่อไปที่ควรที่จะเริ่มเปลี่ยนความคิดได้แล้วว่า
อืม
เงินสามารถซื้อได้ทุกสิ่งอะค่ะซึ่ง
อืม
หนูว่าถ้าคนเรารักในศักดิ์ศรีหรือว่าบ้านเมืองมากกว่านี้อีกสักนิด
อืม
คอร์รัปชันก็คงจะไม่เกิดหรือบานปลายขนาดนี้อะค่ะ
ค่ะ
คมไทยในปัจจุบันนะคะมันมีเรื่องการคอร์รัปชันแล้วก็ยังไม่ได้มีวิธีการปฏิบัติที่จริงจังแล้วก็มีการลงมือกับการมาตรการรับมือกับคอร์รัปชันอย่างจริงจังมีแต่เพียงแค่นโยบายหรือว่ามี
อืม
policy ขึ้นมาว่าจะต้องทำแต่ว่ายังไม่ได้มีการลงมือค่ะ
อืมค่ะเรามองว่าหน้าที่ของคนรุ่นใหม่ต่อไปนี้หรือว่าคนที่จะขึ้นมาบริหารต่อไปนี้เนี่ยควรจะเป็นยังไงบ้าง
อยากให้มีการ ลงมือปฏิบัติค่ะแล้วก็มีการ take action อย่างจริงจังอย่าเป็นการรับมือค่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นการรุกมากกว่าที่จะเป็นการรับมือกับการทำคอร์รัปชันค่ะ
โดยก่อนหน้านี้หอการค้าแห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่ายต่อต้านการคอร์รัปชัน ยี่สิบสอง องค์กร เปิดเผยว่าปัญหาการคอร์รัปชันเป็นตัวกัดกร่อนการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ เพราะมีคนที่เอาเปรียบอยู่ในสังคม โดยการจ่ายเงินให้กับนักการเมืองและข้าราชการ ซึ่งจากการทำผลสำรวจพบว่าในแต่ละปีมีการโกงกินในประเทศประมาณ สองแสน ล้านบาท ซึ่งปล่อยไว้เชื่อว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ประเทศไทยอาจจะต้องล่มสลาย และถูกลบทิ้งออกจากแผนที่โลกก็เป็นได้ ดังนั้นถึงเวลาที่ทุกฝ่ายต้องออกมาร่วมกันต่อต้านการคอร์รัปชันอย่างจริงจัง